ยี่สิบสอง พฤษภาคมนอกจากจะเป็นวันครบรอบการเข้ามาควบคุมอำนาจของคอสอชอแล้วนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยแปด ปีที่แล้ว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เป็นวันที่สองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับได้มีการจดสิทธิบัตรอากาศยานที่พวกเขาสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก และจากจุดเริ่มต้นนั้นนะครับก็พัฒนาต่อมาเป็นยานพาหนะเป็นเครื่องบินที่เราใช้เดินทางกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็พัฒนาต่อยอดมาเป็นเรื่องราวในแวดวงการกีฬาก็คือกีฬาทางอากาศนั่นเองแต่ว่าในบ้านเราคนที่เล่นกีฬาชนิดนี้ยังอยู่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ หลายคนบอกว่าเป็นกีฬาที่น่ากลัวด้วยซ้ำไป ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ
เป็นเวลาหลายศตวรรษที่มนุษย์หาวิธีที่จะบินให้ได้ ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยแปด ปีที่แล้วสองพี่น้องตระกูลไรท์วิลเบอร์และออวิลจดสิทธิบัตรอากาศยานที่พวกเขาสร้างขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่าเครื่องบิน อันเป็นการต่อยอดกลายเป็นกีฬาทางอากาศ ที่มีนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยศรินเป็นผู้ก่อตั้งสมาคม
กีฬาทางอากาศเกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับ มี ห้า ชาติที่เป็นผู้นำในการก่อตั้งนะครับ ก็จะมีฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี เบลเยียมนะครับ แล้วก็ อังกฤษครับ ห้า ชาตินะเป็นก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับ เมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ครับ ก็สำหรับประเทศไทยก็เล่นกันมาประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ว่ายังไม่มีสมาคมกำกับดูแลนะครับ คือยังไม่ได้มีสมาคมที่ขึ้นอยู่กับ เอฟ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการกีฬาภายใต้กฎหมายพรบกีฬานะครับ เราก็เพิ่งตั้งสมาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะ ก็ปีปีนี้ก็ครบรอบ สิบ ปีนะฮะ เข้ารอบเข้าปีที่ สิบเอ็ด
สาขากีฬาภายใต้สมาคมดูแลนั้นมีถึง สิบเจ็ด ชนิด แต่สำหรับชนิดกีฬาที่เป็นที่นิยมเล่นในไทย ก็คือร่มร่อน หรือพาราไกดิ้ง และร่มบินหรือพารามอเตอร์ ในส่วนของร่มร่อนนักกีฬาสามารถร่อนจากพื้นขึ้นไปสู่อากาศ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ใดๆ ขณะที่ร่มบินหรือพารามอเตอร์จะมีเครื่องยนต์ ราคาก็จะสูงขึ้น คนทั่วไปมองว่าเป็นการลงทุนที่แพง แต่ราคาก็ไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์สวยๆสักคันและหากพูดถึงความปลอดภัยหลายคนอาจจะเป็นกังวล แต่จากการเปิดเผยของอีทกิติภพพรหมมาศ นักบินพารามอเตอร์มือหนึ่งโลกเมื่อปีที่แล้ว บอกว่าได้รับบาดเจ็บจากการเตะฟุตบอลมากกว่ากีฬาพารามอเตอร์ เช่นเดียวกับน้องจีจี้เจนจีราฉุยเนย นักกีฬาพารามอเตอร์ทีมชาติไทยวัยเพียง สิบสาม ปี ที่ไปคว้าอันดับสองในการแข่งขัน World Air Games สองพันสิบห้า มองว่าภูมิประเทศในไทยเหมาะกับกีฬาชนิดนี้ และหากสวมเครื่องป้องกัน มีสมาธิกีฬาชนิดนี้ก็ไม่ดูอันตราย
ก็เริ่มจากไปนั่งดูคุณพ่อเล่นค่ะ แล้วก็เกิดความชื่นชอบก็เลยอยากลองฝึกบ้างค่ะ ก็ไม่กลัวค่ะด้วยความเคยชินแล้วว่าเวลาบินก็จะไม่ประมาทตั้งใจมีสมาธิอยู่กับการบินค่ะ แล้วแต่ค่ะว่าจะซื้ออุปกรณ์แบบไหนยิ่งดีมันก็ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นค่ะ ประมาณถ้าอยู่ร่มก็จะอยู่ที่ประมาณแสนถึงแสนห้าถ้าเครื่องก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นถึงแสนห้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นอกเหนือจากการใช้แข่งขันแล้ว พารามอเตอร์ยังนำมาผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีด้านการเกษตร โดยนำพารามอเตอร์มาใช้ในการโปรยถุงเมล็ดพันธุ์พืชในป่า หรือในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการดับไฟป่า หรือด้านประมงสำรวจสัตว์น้ำในทะเล เพราะพารามอเตอร์เป็นอากาศยานที่เบาและรวดเร็ว คล่องตัวกว่า แม้ว่าหลายคนจะคิดว่ากีฬาชนิดนี้อาจได้ไม่คุ้มเสีย แต่หากศึกษาทุกด้านแล้ว ก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ทีมข่าวกีฬามติชนวีคเอนด์รายงาน
กีฬาทางอากาศเคยมีบรรจุการแข่งขันในซีเกมมาแล้วนะครับ รวมไปถึงกีฬาชายหาดชิงแชมป์เอเชียก็คือเอเชียนบีชเกมแล้วก็กำลังจะบรรจุเข้าแข่งขันในเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียด้วยนะครับ โดยที่มีการจัดการแข่งขัน สาม รายการก็คือร่มบิน ร่มร่อน แล้วก็กระโดดร่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่นักกีฬาไทยจะมีเวทีในการโชว์ผลงานกันครับ